โอ้ย
เออจังสีได้ไหมเซฟ
เป็นน้ำฉีดยาวัคซีน
เซฟแบบนี้เซฟ
อะไร อะไรตัวสุดท้ายนี่ตาตานี่นะโอ้ <laughs> บอกแล้วไปเป็นโคตาบ่
ยังวะลืมแล้วล่ะ
เอ็กตานี่นี่แหละร่างกายคนทำไผบ่ทันได้เป็นก็มันก็สิเป็นแต่ว่า
อืมถึงทำเลย
บางทีมันปวด
เต็งต่ำโต๊ะสองเอี่ยวเจ๊
จังไดบ่คือบ่ถือเต็งหกคือเก่า
เอามาไหมเเต็งเอี่ยวให้เจ๊ยักกันนะเจ๊
เต็งหกเอ้า
อ่ะตัวนั้นนะ
อืม
อยู่ต่ำสาม
อืม
อยู่ต่ำสาม
หนึ่งสามสามอันนี้
ยังละเท่าไหร่
อันนี้หกใบ
หกใบ
อันนี้ยี่สิบใบ โอ้ยสิบอันนี้สิบใบ
ฮะ ยี่สิบใบจังเสีย
อันนี้มีสามใบ อันนั้นสิบใบ
เป็นสิบหก
สิบเก้าไป
สิบเก้าไป
อืม ทั้งหมดน่ะ ทั้งหมดน่ะมันอยู่หกสูงเต็งหก เอาละบัดเฮ็ดละบัดเอาทำไม
หกสูงเต็งหก
อืม
อ่ะ อยู่ผ่าปากเต็งต่ำเจ้ามือ เหลือผ่าปากเต็งต่ำเอี้ยวจักโตเท่านั้นล่ะ
สิบเอ็ด
หกสูงเต็งหกของมี
บ่ถือจักคน เจ้ากันเจ้เอา
หกสิบสองเซย
ผลสุดท้ายเจ้ามือหม่ำ
ผลสุดท้ายได้แค่เป็นม้าแลกคู่
ออกช่องกลาง โอ้ ออกช่องกลางออกดีเนาะ
อืมสามสี่ห้า
เป็นแบบเนี้ยเรียบร้อยที่หกสูงกับตามเดียวคือภาษีสามเอียวให้ข้อย
อืมตามมาจังเอา
ใส่สี่ห้าหกก็ได้เลย
เนี่ย ตาเนี่ยเรียบร้อย
แต่มาจังเอายังมาน้องเอารถ
เรียบร้อยอีหยัง
เรียบร้อยเนาะ
เต็งหกนี่
หา
แต่จะสิมือคนนี้ทางอื่น
หายังวะ
ฉันไม่ไปไหนแล้ว
หาสามสอง
ฉันอยู่นี่
ลูกคูณนี่ลูกคู
อืม
อ่ะหาสามสองเลยห้าสามสองห้าสามสองก็มีต่ำตัวติ่งต่ำเอาหกมา มาติ่งต่ำเออ อันนั้นนะ
อืม
อยู่เอียวเดียว
อืม
อยู่เอียวเดียวนะจ๊ะ
หกสามสิบแปดสิบแปดใบ
อยู่เอียวเดียว
อืมเดียวเดียว
ยังละหกพันบ่
อืม
โอเค
เด่นละบัดนี้ได้เด่นได้บัดนี้
ห้าสามสองห้าสามสองหาต่ำไป
เต็งหกอยู่หกห้าสามเหลืออยู่หกสูง
ยังเกาะ
เต็งหกหกห้าสามเหลือหกห้าสามอยู่หกสูง อันนี้ยี่สิบใบใช่ไหม
อืม
อันนี้หกห้าสามที่เหลืออยู่หกสูง
สิบแปดไป
เอาเอามาหกหาสามมาหกหาสาม
เต็งหก
อยู่จั่งซี้ล่ะหกห้าสามไปหกสูงบ่หกสูงไอ้เต็งหกนี่ข่อยมาอยู่เต็งต่ำ
ฮะ อืม
อืม
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อันนี้อยู่ต่ำเอียว อยู่ต่ำเอียวนะนี่นะที่ที่เพิ่นที่เพิ่นหกสูง
ผ้าปะตอนนี้เราอยู่ผ้าปะ
เออเปิดหาสะ
อืมเต็มเต็มจ้ะ
หกห้าสามเต็มเลย
เต็มตายาบาทนี้อะ
อื
มีหกสูง
มไฮโลคือมางสิวะบ่แม่นแล้ว
มีของส่งเข้าไปตั้งแต่
หกสูงยี่สิบใบ
อันนั้นก็ยี่สิบใบ
ปาติโต
เต็งหก
โดนบ่แม่นน้อยตัวนี้
ไม่เท่าไหร่หรอกจ่ายที่ละแพ้ฉันงง
ปาติโต
ฉันจบ
เป็นเท่าไหร่ละบัดเนี่ย
แสนหนึ่ง
อันนี้สองหมื่นเป็นหกสองหมื่น
เดี๋ยว
ตอนแรกก็เต็งหก
เต็งหกสองหมื่นบ่
อืม
จานแดกมาก่อน
สองหมื่น
หมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวอย่าพาอย่าพาข่อยไล่ก่อนอ่าหาสามสองข่อยสองหมื่นเนาะสองหมื่นข่อยได้สี่หมื่น
เออ สี่หมื่นไม่ข่อย
สี่หมื่น ข่อยเสียแปดหมื่น
อืมแปดหมื่น
ว่าข่อยเสียแสนสองเสียแปดหมื่นตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่นเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกหมื่นหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หก
ที่ใครที่มันนะคะ อืม
แม่นโพด
ห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบครบตัวไหนอีก
เต็งหก
เต็งหกหกสูงเท่าไหร่ฮะ
หกสองยี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้เต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบครบเต็งหกหกสูงเท่าไหร่
เต็งหกก็ยี่สิบ สองหมื่น
สองหมื่นอีก
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ฉันไม่นับได้ FC ตกใจ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเจ๊เพิ่นพลิกอันนี้บ่วะ
ไปเป่าใส่
เจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกเจ็ดสิบแปดห้าเก้าหกสิบไป
แล้วก็
แล้วจะเอาหยังหลายแท้
ไม่มี
รอบแรกลงบ่ถือ
เราได้เต็งหกนี่สิบใบ
เออ
จะเอาลงต่ำ
แม่นบ่
แม่นเนาะจะเอาลงไปต่ำ
เพิ่นลง <coughs> หกอิหยังเนี่ยว่างั้นไอ้รอบแรก
เต็งหกซื่อ
นี่นี่นี่
หกหกต่ำหกนี่
อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันเต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
นั่นแหละถือบัตร
โอ้โดนจากเท่าไหร่แสนข่อยโดนหนักแท้วะบ่ถึกตานี่ก็เมื่อเท่านั้นแหล้ว
ไม่เอาได้
เสียหลายล่ะ
คน
เดี๋ยวบอกแม่ว่า
คนยังชอบ ใจยังรักกลับไม่ได้ เต็งสี่ใบสี่ต่ำ
เจ๊บอกเมื่อเมื่อไม่ไรหรอก
อืม
เต็งหกแล้วครับหกสูงเท่าไหร่สี่สอง
หกใบ
หกไปเนาะหกสามหกสามสี่มันบ่สี่ตามเท่าไหร่
สิบใบสี่ต่ำ
สี่ตามสิบใบไปเอากันว่ามีสี่กันว่ามีสี่ขอยกักให้มา
อันนี้ใส่สีซองยาวด้วยนี่ นี่แบ่งคนละครึ่งเลยอันนี้ผ้าแดงไปก็ได้
อืม
อืมผ้าแดงเด้อ
อืม
ยิงแดงบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เจ้ายิงแดงเนาะ
อืม อืม
ตามสี่ตามเอียวยังละครึ่งแม่นบ่
อืม
หกสี่สามเปิด
ที่เหลืออยู่คือเก่าแมันบ่
อืม
อืมหกสี่สาม
คือแม่น
สี่บ่มี
อยู่มี
คอยซ้ำเสียตำเอียวมือหนึ่ง
อืม
เสียตำเอียวมือหนึ่งเท่านั้นแหละเดี๋ยวนอกนั้นบ่ถือได้เจ๊
อืมได้ฟัง
ตำเอียวจะมีบ่ที่แรกอะ
บ่
บ่มีเนาะ
อืม
มีแต่ตำสี่เนาะที่แรกเนาะ
อืม
เสียสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่แปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นไป
เรียบร้อย
ลงบ่ถือเลยบัดเนี่ยเป็นจั่งใด
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ข้อยเบิ่งคักเลย
มือข่อยเสียเงินเนาะเบิ่งคักแล้วเนาะ
มื้อนี้สิเสียเงินถ้าตาตกแล้วมื้อนี้
น้ำตามตกแล้ว
ตาตกไหน
เนี่ยที่ที่ข่อยลงไอ้หาสามสองมันออกหกหาสามแบบนี้เลยหาสามสองไม่กันนะ
มื้อหนึ่งมันออกอีหยัง
สองสองเอียว
สองสองเดียว
ตัวหาสามหมื่นหนึ่งเลยเอาไหมเจ๊
ลูกค้าเขาก็นานมาแล้วลูกค้าเขาเห็นมีมาเพิ่มมันลูกค้าเขาเนี่ย
มาอยู่พญาสายยันเนี่ยกำลังเดินทาง
สองเอียวนี่เอาเลยหกสาม
กันไว้อันนี้กี่ใบ
ไปเอาแต่สองเอียวกับตำเอียวเด้อ
หมื่นหนึ่ง
สิบใบสองตา
หกสูงกันนะนะหาสามสองตดหกสูง
แค่นี้
อืม
ลูกต่ำไปเลยจำไว้ได้ใครอยากจะจำไว้น่ะสองเหี่ยวห้าสองถือ <laughs> แม่นแท
ซื้อ้มาตัวนี้
เออ
โอ้สองเอียวเจ้าพันหนึ่งเนี่ยเนาะ
อืม
เอาไปดิ
พันหนึ่งนี่แหละ
ของไผเต็งตามอยู่
ยังเกเบิดเลย
เยเบิดเลยบ่เนี่ยมีแต่ของเจ้ามีแต่เนียนบ่
แม่น
เอาเดียวว้าย
โอ้
หนึ่ง
ว่าใหญ่สายยัน
มาเจอคนสวยเอา
มาแต่ไสอีกเนาะบัดเนี่ย
สี่หมื่น
เดียว
ห้าหมื่นหกหมื่น
มาเอามาเอามาเอาข่อยกำลังเสียเงิน
หกหมื่นน้องไผเนี่ย
ของเย่
มันเจ็บเว้ย
ก็บอกบอกว่ามันมาสิได้มาตั้งแต่ปุ่นสิบ่ได้ต้องพักหอ
เจ็ดหมื่น
ข่อยเสียสองเอี้ยวเจ้าเท่าไหร่เจ๊
ต้องอยากกับหกไป
หกใบเนาะ
สองหมื่น
อันนี้สองหมื่นเอาตีให้เจ้ไปเลย เดี๋ยวข่อยเอาขึ้นแค่หนึ่งสองสามสี่เอาขึ้นแค่สี่พัน
เรื่องเบียร์อ้ายบลา
เจ้าได้แค่สามสามหมื่นหกตัวนี้
อ่ะ
อันนี้เอาให้ไปนั่นสามหมื่นหกแล้ว
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า
เบิร์ด ลงทุนไป เจเพิ่นกำลังแม่น
อันนี้สองหมื่นเหลืออีกห้าหมื่น
จับบ่ได้เลยของเจ
เรื่องเบียร์อ้ายบลาบ่เนี่ย
เจได้ตัวตำเอียวบ่
ตัวเดี๋ยวลงตามเดียวหกไปโอ้
เฮ้ย เจ้าลงหกไอ้เจ้าลงสองเอียวกับอีหยังแน่
สองเอี่ยวเต็งต่ำสองเอี่ยวแล้วเขาก็เต็งต่ำแล้วก็ต่ำ
อย่าไปเจนั่งลงเลย
เออ
เก้าสิบอ่ะเจ็ดหมื่น
เต็งต่ำใส่ละเจ้าเต็งสอง
เออ
เออก็เต็งสอง
ไม่เรื่องเบียร์อ้ายบลา
สองต่ำต่ำเอี่ยวแม่นบ่
อืม
สองต่ำก็อยู่ในหั่นน่ะต่ำเอียวมีอยู่เด้
ตำเอียวหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งจุมือจ่ายเราดิ
บ่รอบแรกเราขึ้นมาหกนี่เราขึ้นมาหกสูงนี่
กินกาแฟเลยโอ้ยขันหัวมากบ่เมื่อห้องจ้อย
เดี๋ยว ข่อยข่อยเอาสองเอียวกับ
อืม
ข่อยเอาสองเอียวกับอีหยังวะฮะข่อยเอาสองเอียวต่ำเอียวแม่นอยู่บ่ต่ำเอียวเจลงบ่
บ่รู้ละอีนี่มันหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
เนี่ย
บ่แม่นอันสุดท้ายมันก็อยู่ในหั้นล่ะ
อืม กินได้ไหม
เออแต่ว่าที่แรกน่ะบ่ฮู้
กินได้ปะ
เฮ้ยเจเจ้าเจ้าลงที่แรกอีหยัง
แล้วไปซื้อใหม่
สองเอียวกับต่ำเอียวบ่
ข่อยลงสอง
เจ้าจื่อดีดี
ข่อยลงนี่หกใบ
ข่อยจ่ายไปแล้วตัวนี้
อันนี้สิบใบ อันนี้สิบใบจะเอาขึ้นมาใส่พี่เบิดอืม
เบิดแล้วมันคือได้สุดท้ายมันเกยากขึ้นมาบ่
มันยังอยู่นี่เบิด
ข่อยยากขึ้นมาอันนี้ข่อยยากไปแต่พี่แต่หกสูงขึ้นไป
เออ อืม
เพิ่นยากของข่อยขึ้นมาจากบ่อนมาใส่นี่
อืม
ยี่สิบใบเป็นบ่
สิบใบ
สิบใบบ่
ต่ำเอียวสิบใบ
จากแล้วเงินมันมาอยู่สิคือเก่าเด้มันบ่ได้อยู่นี่เด้
เดี๋ยวต่ำเอียวคันคันข่อยเอาก็คือว่าต่ำเอียวสิบใบ
บ่ ตำเดียวสิบใบ
หรือข่อยลงทุนเองแต่ว่าข่อยเอาข่อย
บ่เราบ่ได้ลงทุนเราเอานี่ตำนี่มาใส่นี่หกสูง
แต่ว่าเงินมันอยู่นี่คือเก่าเด้
บ่แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
เงินตัวนี้อยู่คือเก่าเงินตัวนี้เราเอาตัวนี้มา
ต่ำเอียวมันก็อยู่คือเก่านะ
เออตบเอียวก็อยู่คือเก่าอย่างละหมื่น
นี่ละหมื่น
อืม
บ่แม่นที่ที่ข่อยว่าเอาหกสูงกันไว้น่ะข่อยลงทุนเองหรือข่อยหรือข่อยเอาเจ้า
เอาในหันมา
ฮะ
เอาในหันมา
แล้วเจ๊ก็เลยยักขึ้นมาไว้คือเก่าบ่อ๋อ
อืมเดี๋ยวก็ยางลงไปคืน
อ๋อก็หมื่นหนึงแต่
สองสาม
อืมเอ็นจะเอากระเป๋ามาให้ใส่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ยกระเป๋าขี้เล่พูดเพิ่นเปียกผมเอามาใส่ซื้อเก็บ
แปดเก้าสิบ หนึ่งสอง
ไม่ค่อยใส่
สามสี่ห้าหก
เอาแบบใด
เจ็ดแปดเก้าสิบแม่นบ่เจ๊โกงข่อยแล้วบัดนี้เจ๊
กระเป๋ามูรูด กระเป๋าอยู่หันที่มีหยังของหนัก
แม่นเนาะ บ่จำแม่น
จำแม่นว่าซั่นแม่นบ่ล่ะ
อืม
ไม่
แม่นข่อยลงทุนเองบ่เจ๊
ปาดขึ้นไปแข็งแต่ว่าเจมามามา
ข่อยลงข่อยลงทุนเองเดะนี่ข่อยว่า
ทดสอบ
เต็งหกก็น่าบัดมาแน่นอน มันมีหกบ่กินเขาโลด
ตามไปเลย
มันคือบ่อยากพับแต่ว่าสวยมาเอาเงินเจยักสามสี่แสนกันนะ
บ่ได้ดอกมื้อนี้กำลังดวงดี
ยังสิเมื่อ เป็นหานี่
เจลงแม่นเด้
เจ้แม่นเด้
อืม
เอาเงินเพิ่นยากแต่ข้อยยังเสียให้เพิ่นอยู่นี่
ห้าสอง ห้าสองห้าสามโอ้โอ้
มื้อนี้ข้อยกำลังดวงดี
อ่ะห้าสาม
เดี๋ยวยังไม่อีกเจแล้วขอน้ำแม่ล่องกูหน่อย
เต็งหกเลยดีกว่า เต็งหกเด้อเต็งห้ากับเต็งหกเพื่อนเอาไปเต็งหก
นี่บ่
อื้อ
โอ้ยเอามากักหาสามนี่
ลูกตามไปเลย
เต็งหก เต็งห้าเต็งหกเจ๊เต็งต่ำเจ๊บ่หันแม่นบ่
อันนี้จากบาทสิบใบบ่
เจ๊เจ้าเต็งหยังบ่หัน
เต็งเดียว
เจ้าเต็งเอี่ยวเนาะ
อืมบัดนี้เอาลูกตามมัน
ข้อยเต็งเอี่ยวกับเต็ง
ค่ะเตียงหก
เอากลางห้าสามไปลูกตาม
กักไปนี่ละเปิดใจมาโลดเจ้าเจ๊ไปสิเอาเงินเจ้าสามสี่แสนนึงละ
ไป อันอันเนี้ยบ่มีไผอยากบ่
อืม
อ่ะๆย่างละหาใบ เอาไป
ยังละห้าใบแม่นบ่
แอน
ต้นหกสามหมื่นหนึ่งเลยได้บ่นี่
อืม
เจ้ามือ
เอาเลย
เอาเปิด
โลภมากเลย
โลภมากอะเนาะข้อยสิเอาหกหกหกสาม
อย่าเอาโดนแต่ว่ามีเดียว
สามโอ
เห็นไหมนะ
้
แล้วตึกต่ำหาสาม
กักหาสามข่อยไม่มีหกนะจ๊ะ โอ้ยว่าถึงสี่ก็ได้สอง
ก็เลยตึกต่ำ
เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวสามหมื่นข้อยซ่อมให้อีกสามหมื่น
เอาไป กลางห้าสามเอาไป
ข้อยซ่อมให้อีกสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นเอาครบเนี่ย
ก็เลยตึกต่ำ
เอาไปจะได้
เอาขอเลยตึกต่ำน่ะโอ้
เจ้าเต็งเอี่ยว
มามาดิ
เจ้าเต็งเอี่ยวเจ้าบอกว่า
ขอกลางหาสามลงไปตึกต่ำเจ้าเจ้ามือคือผู้ใจ
เจ้าก็ได้แค่นี้แหละ
เอา จมือบ่ใจแล้วเพิ่นยักไปใส่หกต่ำ
เออเจ้าก็ได้แค่นั้นแหละเจ้าเจ้าต้องตีหาสามขึ้นให้พ่อใหญ่สา
โอ้ขอเลยเต็ง
คนละ
เอา
ยันไหล
ครึ่งคนละครึ่ง
ไปไปเลย
ดีแล้ว
แต่คนละสามหมื่น
เออ เออ เจ้าก็ได้ซ้ำนั่นน่ะ
ผู้ใหญ่สายยันมาอยู่เลย
ไม่เดี๋ยวเงินเตี๋ยจักสองสามแสน
สิเอายังไงแท้ที่แรกก็เต็งเอี่ยวเพิ่นว่ามันก็บ่ถือเต็งหาก็บ่ถือมันบ่มี
เดี๋ยวบ่มี
เจ๊
จักตัว
หวานเจี๊ยบเลยว่ะเจ๊เสี่ยวขึ้นหวานเจี๊ยบเลยว่ะ
เออ
สองสามสี่
เจ้าหวานเจี๊ยบเลยบ่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พ่อใหญ่สายันมาซอยข่อยแล้วได
ก็มีห่วงแล้ว
หวานเจี๊ยบเลยที่เสี่ยวเงินกับเจ้า
เออ
เศร้าแล้วจะแสดงเงินปวดคอยเรื่องเรื่องแข็ง
เอา
พระเอกมีพวกแล้วเจ๊
เพลงมีผัวแล้วโอ้
เจ๊อยากอยากหาไหมเจ๊อยากหาไหม
ย่าหาบ่
เอาเลย
ขอยากอยู่เดี๋ยว
อืม หกห้าเอียวเนี่ยว่ายังไงล่ะ
เต็งหาสองหมื่นเท่าไหร่นี่
หกห้าเอียว
สองหมื่น
ลงหาเอียว
หกห้าเอียว
สามหมื่นบ่กากบ่แกกดอกเต็งเลย
อันนี้หกห้าเอียวบ่
แม่น
อืม
อืม
ไปมักหาสามสี่ห้าบ่
เต็ง เต็งต่ำเลยบ่เจ๊
เต็งต่ำเด้อ
หกห้าเอียว
ก็สิต่ำเอามาเนี่ย
ข้อยสิเต็ง ข้อยสิเต็งสี่ข้อยก็บ่เต็ง
ตัวนี้บ่ใส่สูมันนี่เต็งต่ำ
โอ้สูงสูงสูงอันตรายสูงอันตราย
มักสูง โอ้สิถือพระเอกหักหลังนี่นี่
บ่ข่อยมักหาข่อยมักหาสามสองเอาอยู่หาสามดีกว่า
บ่เจ๊เข้าไป
มาหาสามสองติโอ้เอาเต็มเต็มแล้วงานไปพอ
อะเปิด จือนะ
ปิดมันเป็นเกาะเนี่ยจื้อสิไปใส่
โดนเต็มเต็ม
ห้าหกสองออกเอียว
ห้าโอ้
ออกเอียว
ย
สูงนะจ๊ะ แล้วก็ห้าหก
ข่อย ข่อยเสียสูง
ไหนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เต็ง
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าเต็งห้า
มัน
นับให้
เต็งหก
มันจากหมื่น
เดี๋ยวนับให้นับให้
อย่างละมีสองหมื่นหรือไม่
ของของข่อยย่างละหมื่นของข่อยสองเบิกก็ย่างละหมื่นแล้วก็
นั่นละ
บ่เต็งเต็ง
เต็งห้าหมื่นหนึ่งเต็งหกหมื่นหนึ่ง
ข่อยก็เต็งหมื่นหนึ่งเดี๋ยว
นั่นแหละพอสิจ้าตาเนี่ยพอจำแม่นนะตาเนี่ย
อืม
เฮ้ยบ่มีเอียวเอียวไม่ขึ้นมันเป็นสองซะอย่าง
เปิดนี่เขาจำแม่น
สามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น
นั้น
กากห้าสามไป
ห้า
มันทั้งหมดสามหมื่นเนาะตัวเต็งเนาะ
ข่อยเย่
สี่ห้า
เจ้าลงหกหาเอียวบ่พอยังไงมา
แม่น
โอเคจังบัตรมา
สี่ห้าห้าใบ
หกห้าเอียวห้าใบ
ห้าใบเนาะตัวนี้มันบ่
อืมสมมติได้ไปเยอะหรอ
ห้าใบอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะหกห้าเอียวได้หมื่นหนึ่ง
คนเราสิกากหาตามแล้ว
หกห้าเอียวหนึ่งแมน
แล้วก็เสียไอ้เต็งสูงสามหมื่นเจ๊ก็เสียสามหมื่น
อืม
เจ๊จ่ายมาสามหมื่นพอจะให้พ่อใหญ่สายัน
เขาสิจ่ายนี่สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นสองอีกหมื่นหนึ่งสามหมื่นอีกหมื่นหนึ่งสอง
มาแรงเด้มาแรงเด้เจ้
โอ้นางโกะอะไรเงินเนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบอะสามหมื่นครบเด้อข่อย
ไม่ คอยไปอัน
ไปเสียเต็งสูง
เอากาก
เออ
อันนี้ของข่อยอีก
กากห้าสาม
เนี่ยเอาไปเลยเต็งสูงอะ
เอ้ยเต็งสูงอีกหน่อย
สิบเต็งหา
คอยไปอัน
เอาไปมือหนึ่งของไผรับแดก
หมื่นหนึ่ง
มือหนึ่งเต็งหาของข่อย
ของข่อยก็ลงหมื่นหนึ่ง ของข่อยก็ลงหาไอ้หมื่นหนึ่งคือกัน
เอาหมื่นที่สอง
อันเต็งหกอีกมือหนึ่งของคุณพระอีกมือหนึ่ง
ว่าของข่อยมีแต่เต็งห้า
อ่าหมื่นที่สอง
เอาของคุณพระเดี๋ยว
อืมทำนี่ล่ะ
เต็งหก
อ่าเต็งหก
ข่อยไปอันอันนั้นมาข่อยไปเก็บผลไม้
อื มพอจะยันมาเอาเงินดีๆวะ
ข่อยไปเก็บผลไม้มาข่อยได้เงินมาหลายแสนเลย
ได้แล้ว
ไปเอาแล้วไปมาบ่
แน่นอนเนาะ
ไปเก็บผลไม้มา
นั่นแหละ
โอ้
มาลาเสียจะสิ
พอได้มาไอ้มาหอดก็คือหอดเจเลย
เพิ่นไปเก็บผลไม้อยู่
จะสิว่าบ่จะสิมาให้ข่อย
พุ่น
เออเกาหลีโอเค
สวีเดน
จะไปเด็ด
โอ้
สวีเดน
เป็นพี่น้อยมาเต็นี่
เอ้ยบ่บ่บ่เขาเจ้าออกเงินให้ก่อนบ่ได้พี่น้อยไปถือกฎหมายอยู่
แน่นอนแท้วะ
แต่ว่าไปเก็บหกเดือน
เดี๋ยวจะไปตมผ่านตม
สองสามสี่
พอๆกันเด้
เจ็ดแปดเก้าสิบ
กับพี่หน่อยพอๆกันเด้
ว้าวไอ้หกบ่หนีเลยนี่
พอๆกันเนาะกับพี่หน่อย
อ๋อ
พอมถามหาเจ้า
อ๋อไม่แย่นั่นนี่เกาหลีเป็นต้นรับประเทศมันพอกัน
อะตึงหกไหม
หกสามไปเนี่ยคุณพระ
เป็นไง เป็นไงเกาหลีสงสัยถึงระเบิดแล้วจะไป
หกสามหกสามหาพันเนาะ
แม่น
ประเทศยังมีระเบิด
อิสระ
นั่นแหละสงสัยมันไปประเทศ
หกสามเอี่ยว
อ่ะหกเยี่ยม
เอี่ยว
เท่าไหร่
ห้าใบ
ยางละหาไปเนาะ
กระจายกันอยู่เถอะ
ป้าคือมักแต่หกสูงนี่เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าใบแล้วสามตำเป็นสิบเจ็ดรวมหมด
เดี๋ยวเอาจะมือนี่แล้วตัวที่มีหกอ่ะ
เอาเอาเอาคุณพระเอาเลย
อยู่ผ่าปาก
เอาแม่
อย่างละครึ่ง
บ่กับมักน้ำกัน
เป็นไงสายเนี่ย
เออ
เนาะมักทั้งไตอยู่
ผ่าปากอย่างละครึ่ง
มากบ่
เออเขาก็เล่นทั้งตำน่ะ
เปิดนะ
เออพยาสารแขนสั่น
อย่ามาไกลๆอย่าไปอยู่ไกลเอ
ย้ำมาใกล้ๆเออแขนสั่นๆ
ยับมา
อ
ก็ยังยื้อใส่
กูจ้างมาแค้นสั่นกันยับเขาตัว
ก็แตกปุ๊กนี่เลย
เป่าแตก
แต่โป๊กกัน
เรียบร้อยบ่มีหกบ่
นั่น
หก
หกมาตัวแรกโอ้
ตาด้วย
โอ้โหเจ๊คือคักแท้
เอา เรียบร้อย
มีเต็งหกโอ้ยพี่บอกมาเต็งสามมึง
หมื่นห้าวะ
คอย
เจ็ด
คอยเต็งหกอยู่
แปดสิบแปด
หมื่นหนึ่งพุ่น
นี่ดิ
น่ะ
หมื่นแปด
อาดมาอย่างก็รอกันเดี๋ยวแต่
เออเถอะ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 
หมื่นแปดได้เท่าไหร่วะหนึ่งสอง
หกสามบ่ได้บ่
สามสี่ห้าหก
คิดเอา
อ๋อ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
คิดบอกแล้วไปเต็ง
สามหกสี่
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอ่ะหมื่นแปด
สี่หมื่น
ห้าหมื่นสี่
หนึ่งสองสามสี่
อันนี้
กินมัน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ของเจ๊ก่อนบ่ เจ๊แม่ เอาแม่ หนาวบ่อยู่พี่
หนาวแต่ตอนนี้
สิบสอง
โอ้ยสวีเดน
หนาวอยู่เลย
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอ่ะหกของเจพ่อใหญ่สายันติ่งเบิดเดี๋ยวของเจ
จนค่อยจนค่อยสิแข็ง เต็งหกหมื่นหนึ่ง
ของข่อย
หมื่นหนึ่งได้สี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่
สี่หมื่นกับ
มันหนึ่งก็ละสี่หมื่น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เอาเงินเจจักสองสามสี่แสนอีกพุ่น
เมื่อไหร่
ยี่สิบ
โอ้ยบ่เป็นตา
ได้ยัง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสาม
ไปเก็บได้ผลไม้ มันบ่มีทุนแล้วเจ
ปกติไปอยู่คาขาวของเขา
สี่ สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบไปโอ้
ขาวขาว
พ่อใหญ่สายันเพิ่นมาแรงอีหลีว่ะถึกปุ๊บเปิดเลย
เอาไปอาศัยขาวหรอกเงินทองไม่เท่าไหร่
ใส่ขาวไปเกียงที่มาบ่
อืม
ไปแล้วนะเมื่อวานสิไปอัน
อ่ะลงบ่ถือเลยครับ
เดือนนี้ได้อล่ะ
ธันวา
อ๋อ
เอาไป
หนังปองลองปองลอง
สี่หาหนึ่ง
ยี่สิบหก
เต้นยึมยึม
ยี่สิบหกยังแมลง
สามสี่ห้า
ต้นหาสองดีกว่า
ทาแดงก่อนเด้อพี่น้อง
พอดีเกี่ยวเขาไปเอาของมากิน
กับยี่สิบหกยังแมลง
ต้นหาสอง
แปดเก้าสิบเอ้าอันไหนลงมาครบนอน
อยู่หกสูง
ทำไมมันกันหนึ่งสองสาม
ตำสี่แม่นบ่
เจ็ดแปดเก้าสิบ
หมื่นหนึ่งเนาะอยู่หกสูง
เต็งสี่อันนี้ว่ามันคนลงสี่ใบหนึ่งวะห้าอยู่มันเสียใจเนาะ
เต็งหาเอาไปเต็งสี่เบิด
สี่ห้าหกนะเนาะ
เออข้อยมักหกห้าสองตานี้เต็งสี่เนาะ
อืม
กักหกห้าเลยกักหกห้า
ไปเลย
หาสี่นี่ขายเลย
ห้าสี่เหี่ยวกับเป็นตำนี่
อยู่หกสูง เปิด
อันนี้เอาไปตำเอียว อันนี้ไปเต็งตำ
นั่นก็อย่ายันสิเสียขึ้นตานี่ละเออจะไปเคาะมันพลิก
สองรุมหนึ่ง
เจ้าเคาะมันก็พลิกตัวเรียบร้อย
ว้า เต็งต่ำได้แต่เต็ง
ได้
เต็งสี่บ่มีนะจ๊ะ
ต่ำบาน
อันนี้กักขึ้นเต็งสี่ไม่มีนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
บ่มีหยังเลยของข่อย
เก้าสิบ
แต่ว่าได้แต่อันเต็งต่ำได้ต่ำ
ไอ้ตัวต้นยังมีคนถือบ่ว่างั้นหาสี่บ่ถือ
หาซีไม่โดน
หาสี่บ่ถือแล้วก็อิหยังอีกตำสี่บ่ถืออ่าบ่เสียนี่หว่าตำเอียวบ่ถือ
เจ้ามือเสียตัวนี่
บ่เสียเว้ยรอด
เก้ายี่สิบ
ดีนะ มันออกอยู่เสีย
เจ้ามือเสีย
ข้อยยังรอดอยู่。